สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับผลงานหน้าช่องเมื่อวานนะฮะก็ไม่มาตามนั้นนะครับสำหรับพีทวีนะต้องขออภัยด้วยนะแต่ในครอบครัวเรานะครับ แล้วก็หน้าไลฟ์สดเมื่อวานนะที่ใครได้ติดตามนะครับ ทั้งไทยลีกทั้งพรีเมียร์นะมาหมดทุกตัวนะครับผมใครที่ไม่ดูนะครับ ไปดูหน้าช่องผมได้นะ ผมตัดมาย่อลงไว้ให้ดูนะสำหรับแนวทางหน้าไลฟ์สดเมื่อวานนะครับผมอ่ะวันนี้นะเลทแปลกแดกตลอดนะผมจะพาไปที่ ศึกฟุตบอลโคปาเดลเรย์ครับเป็นทางด้านบาร์เซโลนาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดนั่นเองนะ สิ่งน่าสนใจของคู่นี้ครับเป็นทางด้านเลทฮะสื่อต่างประเทศเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาครับเป็นต่ออยู่ปอปาตากลมนะแต่ตอนนี้นะฮะตอนนี้มีการ ขยับน้ำลงมานะเริ่มจะแห้งทางด้านเรอัลมาดริดแล้วครับผมแสดงว่าโมเมนตัมเนี่ย เริ่มจะเหวี่ยงกลับมาทาง ทีมเยือนอย่างราชันชุดขาวนะครับผม ถ้าพูดถึงฟอร์มของพวกเขานะฮะทั้งคู่เนี่ยโหโดดเด่นกันทั้งคู่นะครับแต่ head to head นะฮะเป็นทางด้านบาร์เซโลนาทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับผมสามนัดหลังสุดนะครับพวกเขากดเรอัลมาดริด ไปทั้งสามนัดเลยทีเดียวนะแต่ถ้าฟอร์มเนี่ยล่าสุดของพวกเขาเนี่ยก็ถือว่าร้อนแรงกันทั้งคู่ครับล่าสุดบาร์เซโลนาก็เพิ่งชนะมาสี่ประตูศูนย์ทางด้านราชันชุดขาวก็กดมาหกประตูศูนย์เช่นกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะฮะสำหรับเลทแปลกวันนี้นะฮะเรามองไปทางนักลงทุนนะครับสำหรับนักลงทุนนะผมชอบไปทางราชันชุดขาวนะครับเพราะว่านัดที่แล้วนะที่เขาเจอมาเนี่ย แพ้ให้กับบาร์เซโลนาคารังนะวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เบนเซม่านะฮะฟอร์มกำลังร้อนแรงอยู่นะชั่วโมงนี้ต้องการที่จะล้างแค้นบาร์เซโลนาได้สักหนึ่งแมตช์แล้วเอา วันนี้นะฮะวันนี้แพ้ไม่ได้แล้วนะครับสำหรับราชันชุดขาวนะถ้าแพ้อีกนี่คือโหสถิติขาดยับเยินเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลทแปลกวันนี้นะครับ ผมขอมองไปทางราชันชุดขาวนะครับผมวันนี้น่าจะมีดีกว่าเจ้าบ้านอาจจะเฉือนชนะทางบาร์เซโลนาได้หนึ่งประตูศูนย์หรือไม่ก็สองศูนย์เลยเดี๋ยวนะสำหรับวันนี้นะผมเลือกทางเรอัลมาดริดครับผม